สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวยูทูบ
พี่รถขับเข้าห้องน้ำหน่อยครับพี่
ครับ วันนี้ก็อยู่ผมช่องเจเตยครับ
เอา ชีครับ โอเคได้เนาะ
วันนี้ตามล่าครับ หาสมาชิกใหม่ณตอนนี้อยู่ นายามครับ เนี่ย นะครับ บ้า ก็เดี๋ยวมาคุณครับขนาดแล้วแต่แนวนี้ เป็นหลงครับสิบล้อย่อส่วน เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ เป็นสิบล้อครับเดิมเป็น ที ดี ครับ หลง ที ดี มาตัดย่อส่วนเป็นหกล้อ ยางก็พอใช้ครับ เน้นใช้งานครับ สเปคแบก ดำสิบสองตัน เกียร์หกสปีด กระบะใหญ่ครับ ยาวสี่เมตรสิบ กว้างสองเมตรสี่สิบห้า ถูกใจสายแบกครับ
สองสามสี่
โอ้มันเกียร์เกียร์เดียวกันกับของตาหมาเหรอ
แม่นบ่
แมน
แต่ว่าเขาสลับไปสลับไปเขาไปสลับไอ้
เกียร์ถอย ของตาหมามันเกียร์ถอยพาขึ้นบนบ่
แม่นครับ
โอ้
สายนี่แล้วก็แค่ไปสับสายไง
ตัวนี้มันน่าจะเป็นเกียร์สองร้อยสิบมั้ง เพราะมันเกียร์ถอยพักลงราง
อ่าแต่มันเป็นเกียร์เดิมอยู่ตัวเนี้ย
อ่าฮะ
เป็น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 เกียร์มิตซูเลยนะพี่ โอ้
แต่ภายในยังงามไปอยู่ผุนมันสิเป็นสมบ่หรอลูกพี่ อยู่น้ำเพื่อนมันคืองามเดี๋ยวไปอยู่น้ำห้องสิเป็นสมบ่
รอรอรอ
พี่ต่อ
ครับโอ้พี่ขอบคุณมากครับ
ต่อเราไม่ได้เปล่านะครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับ
อาชีพเดียวกันแหมเรารู้รู้กันอยู่
ครับครับ สุดยอด
ลูกพี่ ลุงลุงโป้สีหากับวันนี้แล้วตากบ่เต็มจักเที่ย
ใส่ลืมเลย
ใจลืมเลย
ใส่ลืมเลย
พอบอกอะไรใช่ไหม
นั่งสูบยาบ่สองม้วนพุ่นละคือแนวนี่ เมื่อดูพี่
ครับ
คนขับมกล้อสูบยาบ่สองม้วนพุ่นละเนาะจังสิเต็ม
บ้า
ไมโครเราเร็ว
เราไว้ดีครับตึกตึกตึกแต่ว่าถ้าลอกบางๆก็สิเอาเรื่องอยู่
อืม บ้าผมว่าซ้ำสองเที่ยวก็คันอยู่ซุมนั้นอยู่เลย
ตัวได้ขายแท้แล้วรถไมคโครใหญ่นี่
<laughs>
บักอ้วนก็สิมาอีก
ฮะ
ของบักอ้วนก็สิมาอีก
อ้วนไม่อีก
เสี่ยเป็กก็สิไปเอามาอีก เสี่ยเป็กเอาแท้ตัวเสื้อนี่เราเราลูกผู้เดียวตัวเสื้อนี่พี่จังได้ก็ซื้อ
อืม
เหลือเผื่อสิเดือดร้อนตัวอีก
เดี๋ยวรอด
เออ
คันนี้ก็บ่ทันถูกใจว่ะสู้คันนี้บ่ได้วะคือจั่งบ่แล่นคือจั่ง
บ่ถ้าอ้ายหมานอ้ายสินำเอาอยู่
บ่
อีหลีอ้ายมักเดะ
บอกไว้แล้ว <laughs> บอกไปแล้ว
บอกเฮียเลาแล้ว
เสียเอาแท้แล้ว
อืม
ถ้าเฮียบ่ทันได้ขายอ้ายมาเอาอีหลีให้โชคให้หมานสาธุ
มันสู้อีกว่า
อืม
เออไฟฝันน่ะรถรถในฝันอีกอะ
รถในฝันเลย
เอ้ยแต่เสียดายบ่เป็นสิบสปีดเนาะ
อืม
อู้แต่เป็นสิบสปีดนี่งามเลยโอ้มึงตีเลยแต่เป็นสิบสปีด
เออมันเป็น M แต่ว่าหัวเป็น S อยู่แต่ว่าอันแต่ว่าเครื่องเครื่องเป็น M อยู่ หก ดี สิบหก M แต่ว่าทรงเครื่องมันบ่คือตัวอยู่บ้านเนาะตัวอยู่บ้านเครื่องมันทรงยาวพุ่น
แมนส่งส่งหน่อยไปอีกเครื่องไปอีก
บ่
แมนส่งหน่อยไป
โอ้
เป็นมันเป็น
ตัวนี้รุ่นใหม่กว่าตัวว่าคืออ้ายบ่เครื่องมันรุ่นใหม่กว่าตัวอยู่บ้าน
ของอ้ายมัน เอ็ม เอ บ่แม่นบ่
M M ซื่อๆครับห้าสองเจ็ด
อืม
M คือกัน หก ดี สิบ
ตัวนี้เป็น เอ็ม ที ดี เด้
อ๋อ
แต่มันเป็นไอ้ตากลมเนาะ
ครับของอ้ายมันเป็นตากลม
ตัวนี้มันที ดี เด้ ที ดี กับ ที เอฟ ที เอฟ ก็เป็นสอง สองร้อยซาวเลยเด้บัดนี้
โอ้ครับครับครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอือๆๆ
ตัวนี้เป็นสิบล้อก็เป็นสแลกตรงนะแต่ เอ็ม เอ มันเป็นสแลกเฉียงไงแต่เป็นเป็นสิบล้อเนี่ย
ครับครับ
อ่า
ตัวตัวนั้นในคู่มือมันเบิ่งมันเป็นรถแม่ลูกอ่อน
หึ
คันนั้นมันเป็นรถแม่ลูกอ่อนมาก่อนก่อนที่มันสิเฮ็ดท้ายลากนะ
อืม
อืม
ฮะ
ของของของเจ้า
ของอ้าย
ครับ
สตาร์ทเครื่องไว้จาน
ครับโอนเข้าบัญชีครับโอนเข้าบัญชีแล้วก็ก็เลยเข้าง่ายๆเป็นหกสิบเอ็ด
สลักสลักนำเด้อ แต่งกว่าหน้าอีกจักหน่อยลูกพี่แต่งกว่าหน้าอีกแหน่จักหน่อยเออ
ฮะ แม่นบ่ สร้างไหนสร้างไหนล่ะแนะนำ
จานโยผมเฮ็ดสองพันสองพันกว่าๆนี่สองพันแปดบ่คันอยู่เรือนน่ะ
ครับ คันของช่างมาม่านี่มันมันต้องเฮ็ดบ่มันมันอยากควันดำแล้วก็มันอยากเว้าเครื่องบ่ได้รึปั๊มมันพังบ่ลูกเลาเบิ่งได้อยู่แม่นบ่
อืม ได้ได้ครับเรามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ้ายมีเงินก่อนอ้ายสิให้โตจัดให้ค่อยให้เลามาเบิ่งนำมันจะบ่ได้เสียเที่ยวสองคันเลย
อืม แม่นแบกลงไปเนาะงานเมาบัดนี้
ครับ
โอ้มันสิเปิดประตูใส่เบิดแล้วบัดนี้มันเชียวมันอยู่จั่งเชียวมันอยู่แต่ล้อมันก็บ่ได้ช้าแรงเดะมันก็แล่นแบบพุ่งเหยียบก็พุ่ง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 อยู่เดะ
โอ้ ครับ อ้ายมักจั่งซั้นเร็วแรงอ้ายย้าน
อา
ย้านเดะครับรถหนักย้านเดะ
แต่ว่ามันเจ้าของมันหั้นบ่ลึงจักมันเป็นจั่งใดดอก
ครับ
มันเจ้าของบ่เคยขับนำแน่นะ
บ่ฟังตัวไล่เกียร์ก็ม่วนแล้วเลายังว่าอยู่โอ๊ยเซียนกว่าผมอีกเลาว่า
อา อืม
เฒ่าพี่อะ ครับ ลองถอยเดินหน้าถอยหลังมันก็หำ
เกียร์เขาง่ายบ่หลุดบ่หยังอยู่ บ่หอนบ่หยังเด้
ครับ
เกียร์เขาง่ายบ่สู้เกียร์อยู่แต่ว่าตำแหน่งมันหังโยกโยกในจักหน่อย เอ้ย ออกตัวเพิ่งจากสามเกียร์นะครับ <laughs> หกหกเกียร์ เบรกอะโอเคนะ แต่เบิ่งก่อนไปอ้ายเบิ่งน้ำมันเบรกเบิ่งหยังไงเด้อ
ครับ ครับ
แต่ว่าน้ำมันเครื่องในในในหลังรถผมมีน้ำมันเครื่องมันเพอมีครบ อ้ายสิพกไว้บ่
อยู่ อยู่ไสก็อยู่หลังรถตัวน่ะ
นี่หลังรถเก๋งนี่เออ
ตู้พกไปก็ดีลูก
แม่น
ถ้าเผื่อมัน อั่น บ่เป็นหยังตัวค่อยเอาคืน
ครับ
ถ้ามันเป็นเดี๋ยวอ้ายจ่ายเงิน
ครับ โอ้ผมก็มักนำอยู่แล้วแต่แนวเนี่ย เนาะ
เอาไปหา
มันเป็นรถมันรถพร้อมใช้แหม
แม่นครับ เอาไปหาเงินได้
แม่นแม่นยามนี้
อ้ายบ่ได้ติดอก
ยามนี้เราสิไปหาถูกมันก็บ่ได้ดอกเนาะยามงานเนาะ
ครับ บ่บ่บ่ บ่ ผู้ใดสิติจั่งใดก็ช่างมัน
ส่ำนี้ อืม
เราเห็นแล้ว บ่รถคันสีใหญ่ คันหน้าใหญ่นี่อ้ายมักเอาโลดเจ้ารู้บ่คันนั้นอ้ายซื้อมาหกสิบกว่า
เออ
อ้ายต้องมาเปลี่ยนคันหน้าสอง
คันหน้า
สองหมื่นแปดลูก
คันนั้นเป็นคัสซีน้อยบ่แม่นบ่คันนั้น
ขนาด คันซีใหญ่ลูก คันซีใหญ่แต่คันหน้ามัน คันหน้าเป็นคันหน้าน้อย
อ๋อคือมันทรงคัสซีคือทรงเรียวๆคือ
ใหญ่ ใหญ่
บ่
ใหญ่ครับ คันหน้าใหญ่เดะ คันซีใหญ่
อืม
มันเป็นรถประกอบไหมครับ
อืมแต่คัสซีมันซัดในอย่างหนา
อืมตัวนี้เพิ่นคันซีหลงมาเลยครับ
ไปเบิ่ง คือสิบ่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 คือสิบ่มีสิทธิ์ได้บิดได้หยังเลยล่ะ
บ่ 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 เลาเลาบอกอยู่ว่าไปเลยไม่ต้องเร่งอะไรมาก
คือ
เลาว่าไหลไปเรื่อยเรื่อย
อืม
เกียร์เขาง่ายยังเกียร์
พี่บอก
แม่น
ง่าย
หาจะหาตำแหน่งอะไร
แม่น
สะกิดเลยสะกิดเขาเลย
ง่าย ออกง่ายกว่าคันขาวอีกสิบเกียร์ก็ง่ายกว่าคันฟ้า
อืม
<laughs>
อีหลี
ก็น้องสาวให้
อาจารย์ขับมาทางไหนนะครับมาทางไหน มันบ่มีไฟแหมครับขับมาบ่มีไฟ ถูกใจมากครับคนนี้ จะไปอยู่กับทีมงานครับดึงด่วนสดครับ เป็นทีมงานของพี่ชายครับ ชายที่บ้าน เป็นสิบล้อนะครับคันนี้เดิมเป็นในหลงทีดีครับ อย่างสวยนะนี่ ทรงสูงได้กระบะสูงครับ ดูนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ย ผมเอื้อมมือยังไม่ถึงเลยครับเนี่ยดูดิ ยังจำอะ หลงจะทรงจะซีใหญ่ครับจะซีสิบล้อขายไปเถอะถ้าใช้อย่างนี้หักก็ ไม่ต้องขับอะไรแล้ว ตรงทงท้ายรอบก็ได้ครับขึ้นบอร์ดสบาย เกียร์หกสปีด แต่ก็ตำหนิเขาก็จะมีเนี่ยครับ พอแถวนี้มันวิ่งวิ่งเป็นหิน ดินหิน ผมชอบตรงเป็นโบอินเตอร์ด้วยครับหอน ภายนอกภายในสวยเรียบหมดนะครับ รักษาดี สะอาดสะอาดกิ๊บเลย ก็มาขอจากทีมงานผู้ใหญ่โก้ครับนายาม สวยสะอาดครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ดำไปดำสิบสองตันนะครับขึ้นดำไม่ต้องเร่งครับไม่ต้องเร่งครับโอ้ อย่างไวครับ คันหน้าก็ขายอยู่นะครับ คันหน้าขายอยู่สี่แสนแปดครับแต่กระบะยังไม่ค่อยสวย แต่คันนี้เป็นหกล้อครับเป็นหกล้อแท้ รถห้างมา เป็นโค้ด เอฟ เค ครับ เกาะโบเหมือนกันนะเครื่องร้อยหกสิบแรงโบ แต่เดิมนั้นเป็นร้อยเก้าห้าโบอินเตอร์ ก็ตกไปสองร้อยกว่าครับ เรียบร้อยไหม
อืมเหลือแต่เส้นเขาเป็นเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอน อืม
เอ็ม ที ดี
ที่ใช้มาแล้ว
เป็นเป็นชื่อบุคคลใช่ไหมครับตัวนี้ไม่ใช่ชื่อห้างใช่ไหม
ที่บุคคลบุคคลเลย
อ๋อ จะได้ไม่ไม่ไม่มีตาประทับไง <laughs> นึกว่าเป็นของห้างไปเลย
อืม ไม่มี
อ๋อ
บุคคล
ครับ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ